สวัสดีผู้มีบุญทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่พุทธรัตนพยากรณ์ คำทำนายนี้ใช้หลักโหราศาสตร์แบบไทย ผสมตะวันตก วิเคราะห์แนวโน้มชีวิตด้านการงานการเงินความรัก และเรื่องสำคัญที่ควรระวัง และควรทำอย่างไรในแต่ละราศีขอให้รับชมแบบใช้สติ และใช้เป็นแนวทางวางแผนชีวิตนะครับ คำทำนายราศีพฤษภประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ถึง 8 กุมภาพันธ์ 2569 ผู้ที่เกิด 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน ภาพรวม แข็งแรงมั่นคง แต่ติดความดื้อเล็กน้อยการงาน มีงานเก่ากลับเข้ามาให้จัดการต้องใจเย็นการเงิน มีโชคเล็กๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์รายจ่ายยังคงสูงความรัก คนรักต้องการความเอาใจใส่ คนโสดระวังเจอรักซ้อนสุขภาพ คอบ่าไหล่ตึงข้อควรระวัง ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาควรทำอย่างไร ไหว้พระแม่ธรณีขอความมั่นคงและปัดเป่าเรื่องวุ่นวาย ขอให้ทุกท่านใช้สติความสงบและความดีเป็นเครื่องนำทางหากถูกใจ ฝากกดติดตามพุทธรัตนพยากรณ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสาธุ